นายภาณุพงษ์บุญจิต ชื่อเล่นชื่อออย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ขอบคุณครับ
ผมบิ๊กครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ นายยัดชัยสุริศครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพรุต แก้วสว่าง ชื่อเล่นชีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านตะโม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงภัทราพรชูชื่นบุญ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ โรงเรียนบ้านตาโมมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสถิมนสังโกมล ชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านตะโมง
ผมนายธนาพลไรรับ ชื่อเล่นชื่อตะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านตะโมมครับ
Something in your eyes.
สวัสดีครับ ผมนายจินวัฒน์ธรรมรักษ์ ชื่อเล่นชื่อบาสอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านตะโมมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชมนีฤทธิ์ศักดิ์ ชื่อเล่นจี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านตะโมมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงคีตพัฒน์บัวนันท์ ชื่อเล่นชื่ออ้อม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านตะมมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนิชาวิทักษ์ ชื่อเล่นเอม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านตะมมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงน้ำทิพย์ ผงแก้ว กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านตาโมง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิเชษชัยสมศักดิ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านตาโมง
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอริยาแก้วมีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านตาโมง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชาวยิ่งคง เรียนชั้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านตะโมง
ค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงสุพรรณิกาบุญสูงกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านตาโมง
ที่หนึ่งดิฉันชื่อเด็กหญิงภัทราสวนโกมลค่ะ
ผมชื่อเด็กชายพิรวิทย์มูลทอง
ผมชื่อเด็กชายมันไทยสุขใส
ครับดิฉันชื่อเด็กหญิงวมกรสบานสุขค่ะ
ศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านตะโมมดิฉันเด็กหญิงพิตาแก้วสว่างฟิล์มค่ะ
ดิฉันเด็กหญิง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอภินัทพันธ์สุวรรณชื่อเล่นชื่อออยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงนิกาพิจนาชื่อเล่นชื่อสาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงรัตดารัตน์อุ่นศิลป์ชื่อเล่นชื่อโอน
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนันทการเลิศเจนสูชื่อเล่นชื่อพลอย
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายสิทธิชัยโคตรพันธ์ ชื่อเล่นชื่อเอ็ม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภูมิชื่อเล่นชื่อแทนครับ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านตาโมมค่ะ